งสว่างส่อง เข้าบริเวณที่เราวัสดุที่เราตากเราต้องการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็สามารถที่จะอบแล้วก็ดึงไอ้น้ำออกจาก วัสดุที่เราต้องการที่จะใช้อากาศมันจะถ่ายเทแล้วก็ดูดออกทางด้านหลัง
ค่ะ อย่างนี้วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้จะต้องเป็นพลาสติกอย่างเดียวไหมคะ
นะครับ
หรือว่า
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น พูดแบบภาษาที่เราฟังง่ายๆ
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นวัตถุที่โปร่งแสงการสร้างโรงเนี่ยเราต้องคำนึงถึง บริเวณบริบทว่าเราทำเพื่ออะไร
ค่ะ อ๋อ อย่างนี้ขนาด ที่เราจะทำในส่วนของโรงอบก็สามารถที่จะเป็นขนาดต่างๆกัน
ครับ ขนาดต่างๆได้ ก็ประโยชน์ที่ได้ก็คิดง่ายๆหนึ่งกินอย่างบริเวณแถวนี้เขาสร้างสวนสร้างเป็นพืชสวนเนี่ยบางทีเขาฉีดยาฉีดอะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้
ค่ะ อืม
สองพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะเข้าได้
ค่ะ
เพราะว่าในโรงอบเนี่ยมันจะมีความร้อน 60-65 องศา
อุณหภูมิจะอยู่ที่
อุณหภูมิ นะครับมีการถ่ายเทลักษณะเป็นแบบนั้นแล้วรสชาติ
60-65 ค่ะ
เนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าตากตามรางถ้าเมื่อไรฝนตก
ค่ะ
แล้วก็กาแฟเนี่ยใกล้จะแห้งเวลาภาษาชาวใต้บ้านเราเนี่ยพอเวลาสั่นเนี่ย มันจะคอนหมายความว่าข้างในแห้งแล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วพอโดนฝนปั๊บมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปด้วย
อ๋อ
แต่อันนี้คือไม่ใช่
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็สามารถประหยัดเวลา